One, two, three, come on!
นะครับวันนี้เรามากินอาหารเวียดนามนะครับก็คือร้านนี้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับบรรยากาศ ของร้านอาหารเวียดนามนะฮะ ก็ยังมีคงลดเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ ลด 5% นะครับ นะครับสวัสดีนะครับทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านมาที่ร้านอาหารเวียดนามนะครับ วันนี้นะดื่มเขาเรียกว่า เป็นเบียร์แอปเปิลนะครับ ครั้งแรกที่ดื่มนะครับเหมือนสาโทบ้านเราเลยนะครับ เราอยู่ร้านอาหารเวียดนามนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราสั่งอาหารไปแล้วนะเดี๋ยวก็มาดูว่าหน้าตาอาหารเวียดนามนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ใครแวะมาก็มากินได้นะครับอยู่ที่ไชน่า เราก็มากับคนเดิมนะฮะคนนี้เบียร์ไฮ เบียร์ไฮนะครับนี่โหซนหน่อยเบียร์ไฮเนี่ยเห็นไหมอันนี้ขากินนะนี่ขากินนะ ครับนี่ บรรยากาศในร้านก่อนนะครับก็จะเป็นประมาณขนาดนี้นะฮะ ร้านน่ารักอยู่นะครับแต่ก็ การเข้าร้านนะครับที่นี่เราต้องมีสแกนบาร์โค้ดด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูบาร์โค้ดอยู่ที่โต๊ะนะครับ นี่ ก็ไปโหลดแอปพลิเคชันของ ที่นี่ก่อนนะครับแล้วก็ก่อนเข้ามาก็เขาเรียกว่าอะไรสแตมป์นะครับหรือว่า อันนี้ก่อนนะ ร้าน นะครับ อันนี้ก็เสิร์ฟนะครับเหมือนกับอาหารเวียดนามนะฮะก็จะมีพวกพริกพวกผักต่างๆนะครับนี่ก็จะมีเห็นไหม ใบโหระพาใบสะระแหน่นะครับมีมะนาวนะครับมีถั่วงอกนะก็กินแก้เลี่ยนเนาะเดี๋ยวเราก็เขาเสิร์ฟแบบนี้นะฮะอันนี้คืออย่าคิดว่าเป็นน้ำชานะครับอันนี้คือซอสนะครับ อันนี้คือซอสต่างๆรู้สึกน่าจะเป็นซีอิ๊วนะครับนี่ โอเค นะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรเป็นบีฟนะฮะเป็นเนื้อนะฮะผัดแล้วก็เหมือนราดน้ำมันหอยแล้วก็ตัวนี้ตัวซอสถือตัวซอสราดซอส ราดถือตัวซอสราดบนนั้นเลย นั่นแหละ ลองดูนะครับร้านอาหารเวียดนามอยู่ในที่โซโหนะอยู่ที่ chinatown นะครับ london นะครับก็เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ หน้าตา นะครับ ก็เป็นเส้นขนมจีนนะครับที่นี่เรียกว่า Vietnamese chili นะครับก็คือ เส้นขนมจีนบ้านเรานี่เองนะฮะก็เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะครับว่าอาหารหน้าตาเป็นยังไงบ้าง
เส้นขนมจีน เหมือนกินลาบขนมจีนเลย
<laughs>
หนูกินได้ใช่ไหม
อันนี้เป็นปลาหมึกทอดนะ ก็เห็นอยู่ในรูปโอ้โหอย่างใหญ่เลยนะครับแต่พอออกมาก็ประมาณขนาดนี้นะก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับก็เรียกอันเล็กๆนะ4ชิ้นนะครับแล้วก็เสิร์ฟด้วยน้ำ เหมือนน้ำจิ้มไก่บ้านเราแล้วนะก็ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ส่วนนี้ก็ ขนมจีน <laughs> วันหลังเราต้องทำขนมจีนเนื้อกินที่บ้านนะ อันนี้เขาบอกว่ากุ้งกริลนะฮะก็ เนาะกุ้งอยู่ได้ประมาณสัก5ตัว6ตัวนะครับก็ grill ด้วย garlic นะฮะแล้วก็เดี๋ยวมีของกินด้วยนะนิดๆหน่อยๆนะ ก็ลองมากินดูนะครับร้านอาหารเวียดนามปกติเรากินแต่อาหารจีนนะฮะมาที่นี่ มาโซโหเรากินแต่อาหารจีนนะฮะแต่ตอนนี้เรากินอาหารเวียดนามนะครับลองดูนะ นะอันนี้คือนี่ ปลาหมึกทอดนะเดี๋ยวราดไว้ให้ดูโอ้ยมันไม่ออกนะครับเนี่ย โอ้ยมันไม่ออก นะ ก็ เขาเรียกว่าอะไร เห็นในรูปน่ากินมากนะแต่ตัวจริงก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> เหมือนทุกร้าน ในรูปโอเค ตัวจริง
แต่ขนมจีนอร่อยกว่า
เชฟฝั่งนู้นบอกว่า กินขนมจีนอร่อยกว่านะ เราเห็นมีคนเข้ากินเยอะนะ อืม กุ้ง4ตัว เนี่ยนะฮะเมนูต่อไป ตอนนี้นะ เป็นกุ้ง grill garlic ก็บีบมะนาวนิดนึงเนาะ นี่
มันเรือร้อนเนี่ย
ฮะเออ เป็นก๋วยเตี๋ยว เป็นเฝอแบบก๋วยเตี๋ยวน่าจะอร่อย แต่นี้เราสั่งแบบนี้เขาถามเขา popular ที่สุดแบบนี้นะ กับตัวนั้น ถ้าเป็นเราคิดเราว่ามันก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ พื้นๆไปหน่อยเนาะ เนี่ย
อืม เออเผ็ด
อืม
เออเผ็ดนะ
อืม ทางนู้นเขาบอกอร่อยแต่เนื้อนะ
หมึกโอเคอยู่ไหมเนี่ย หมึกโอเค
มันใช้ปลาหมึกรวมเนื้อ ขาวทั้งเลยครับ
รวมไม่หมด
ร้านอาหารเวียดนามที่นี่นะครับมันก็เหมือนเป็นอาหารกินเล่นเนาะนี่เห็นไหม เป็นกุ้งก็4ตัว จะอิ่มก็คงไม่อิ่ม ต้องไปกินข้าวขาหมูต่อ <laughs>
อืม
ใส่น้ำมันหอยแล้วย่างกิวธรรมดา
ก็เนี่ยคล้ายๆไอ้ ขนมจีนซาวน้ำบ้านเราอะนะ
ก็มีน้ำนี้ไง น้ำนี้หวานละ
เหมือนขนมจีนซาวน้ำบ้านเรา
แล้วน้ำซอสออกหวาน
มีน้ำเกลือบ้านเรา
ๆนี่ก็เหมือน เนี่ย กุ้งกระทอดกระเทียม ที่ไทยอ่ะ
คือปลาลิ
เดี๋ยวดูคนนั้นกิน
กินได้หมด
น่าขนาดไม่บอกไม่อร่อยแล้วนะ กินเฝอ กิน
ก็มันต้องแบบนี้เออ
เออ
ท่าเหมือนอร่อย ทำท่าเหมือนอร่อย
ก็อร่อยอยู่แต่ว่ามันได้น้อยนะ
บ้า กินข้าว เรื่องไม่เหลือพี่กินหมดเสียดาย
นะ
เสียดาย
กินกินให้หมดเลย เออ โชว์หน่อยสิกินโชว์หน่อย ยกซดหน่อย
อร่อยมากเลย กินข้าวนะ
ครับคลิปนี้นะครับก็พามากินร้านอาหารเวียดนามนะครับใน chinatown นะครับ london นะครับ ก็ถ้าใครมานะครับมาเที่ยวนะครับอยากเปลี่ยนรสชาติในการกินอาหาร ไม่อยากกินอาหารจีนก็ไปกินอาหารเวียดนามนะครับ ก็พอกินได้นะครับ ก็ถือว่า อร่อยนะครับ แต่ก็ ไม่ได้อร่อยมากนะ ก็อร่อยพอสมควรพอกินได้นะครับ
เพราะว่าครั้งแรก
พอครั้งแรกมากินนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ชอบนะครับ กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ